สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ขนของนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ประวัติฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละแค่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota hilux revo เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินเกียร์ธรรมดาติดแก๊ส lpg มีตู้ให้พร้อมด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส lpg ใต้ท้องรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ขับดีประหยัดสุดๆเลยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ Airbag เอ บี เอส เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สภาพดีค่ะพร้อมใช้งานนะคะ มีตู้ให้พร้อมเลยนะคะ ตู้สามารถเปิดด้านข้างได้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยสะดวกสบายในการขนของมากๆเลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะคันนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถขนของเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งมีตู้พร้อมนะ เปิดด้านข้างได้ด้วย เปิดด้านหลังได้ด้วยนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาได้เลยนะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ ติดแก๊สด้านล่างนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินค่ะ ติดแก๊ส lpg ระบบหัวฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้ฟรีดาวน์ มีตู้ให้พร้อมนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ